คุณอาจจะคิดว่ารถเก่าแล้วจะต้องแบบนู่นนี่นะ เกียร์เครื่องช่วงล่างดีนิ่มมาก นะฮะว่า เป็นยังไงบ้าง คนอื่นชอบหรือไม่ชอบไม่รู้แต่ผมดันชอบสีนี้มาก มาเอาคันนี้ไปเหอะ คันนี้เป็นที่สุดของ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 ที่สุด ขอให้คนที่จำเป็นต้องใช้รถเนี่ยมาได้ไปเหอะว่ะ สวัสดีครับ ผมดอนนะฮะจากดีพรรณรัตน์ 1999 ครับผม วันนี้อยู่กับ Honda Accord นะครับ คือผมไม่รู้ว่าใครชอบไหม แต่ว่าสีเนี่ยผมชอบมาก สีเขียวแบบผู้ใหญ่แบบรถหรูๆ รถ luxury เลยนะ แล้วก็ อันนี้ปี 1992 นะครับ สภาพ body อะไรเนี่ย โอ้โห นิ่งมาก นะฮะ แล้วรถเนี่ยพร้อมใช้งานคุณอาจจะ เห็นว่า เฮ้ย Accord ปี 92 เหรอ คุณอาจจะคิดว่ารถเก่าแล้วจะต้องแบบนู่นนี่นะ เกียร์เครื่องช่วงล่างดี นิ่มมาก นะครับ โดยเฉพาะข้างหน้าเนี่ยหล่อมาก นะครับ ข้างหน้าเนี่ยหล่อมาก ไฟตรงกันชนหน้าเนี่ย ไฟสปอตไลท์เนี่ย สีส้ม สีใสๆนะ แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยใสมาก แล้วไม่มีแตกหักเลย แล้วก็หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินชื่อของเขาที่ชื่อว่า Accord ตาเพชรนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาชมกันนะฮะว่า เป็นยังไงบ้างนะ โอเค มาดูไฟหน้ากัน ไฟหน้าเนี่ยใสกิ้ง ไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านใน detail อะไรต่างๆเนี่ยอยู่ครบเป๊ะหมดเลย ไฟสปอตไลท์สีส้มเนี่ยใสกิ้งเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องไปขัดเพิ่มอีกแล้วนะครับ แล้วก็ไฟตรงนี้ก็เหมือนกันใสกิ้ง ไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านในนะครับ กระจังหน้าเนี่ย พลาสติกเนี่ยไม่มีแตกหักเลย โลโก้ยังอยู่ครบเป๊ะนะ ตรงนี้ไม่มีแตกหักเลยสักนิดเดียวนะฮะ แล้วก็ซี่ๆด้านล่างเนี่ยอยู่ครบหมดนะครับ ไฟตรงนี้ก็ไม่ต้องขัดอีกแล้วใสกิ้ง ไฟตรงนี้ก็เหมือนกันไฟหน้าอีกข้างนึงใสกิ้งไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านในนะครับโป่งอะไรต่างๆอยู่ครบหมด ล้อเนี่ย ไม่ใช่ล้อเดิมนะครับล้อเนี่ยเป็นของตัว Accord ตัวงูเห่านะครับ ไฟส้มเนี่ยใสกิ้งเลยไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านในนะฮะ คุณเห็นกาบไหมกาบเนี่ยเป็นกาบแบบนี้เลย นะครับไม่มีแตกหักเลยสักนิดเดียวนะ สภาพเนี่ยเดิมๆไม่มี เหยาะกาวไปเลยพลาสติกเนี่ยไม่มีแตกหักนะครับแล้วก็ยังดำเมี่ยมอยู่ นะฮะยังดำเมี่ยมอยู่เลยกันโคลนสภาพยังใหม่ อันนี้เนี่ยสภาพดีรอยขีดข่วนอะไรไม่มีเลยนะครับ โอเคประตูแน่นมากนะฮะประตูแน่นมาก แล้วก็มาดูฝั่งนี้กัน ปลึกเลยแล้วก็โครเมียมนี้ยังอยู่ครบเป๊ะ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  detail ทรงโป่งอยู่ครบเป๊ะหมดเลยนะฮะ โป่งเป็นทรงของมันเลยนะฮะทรงเป๊ะมากบังโคลนนะยังอยู่ แล้วก็เส้นตรงนี้ก็ยังอยู่ครบ ไฟท้ายเนี่ยส้มแดงก่ำไม่มีแตกหักเป๊ะมาก เป๊ะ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 สีขาวเหมือนกันไม่มีแมลงตายด้านในนะแม้กระทั่งโลโก้ก็ยังอยู่ครบหมดนะครับโลโก้ Honda อะไรอยู่ครบแล้วก็ด้านนี้ ไฟแดงก่ำใสกิ้งนะครับแดงก่ำใสกิ้งหมดเลย นะไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในไม่ต้องไปวางแผนว่าจะเปลี่ยนเพิ่มอีกแล้วไม่มีอย่างนั้นเลยนะฮะ แล้วก็อันนี้พลาสติกตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับยังอยู่ครบนะครับไม่มีแตกหัก detail เนี่ยทรงตรงเป่งเลยนะตรงเป่งเลยครับ รายละเอียดครบ บังโคลนอะไรครบมาดูประตูกันกรึบมากนะครับประตูกรึบจริงๆเลยนะฮะกรึบมากเลยนะครับแล้วก็ อยู่ครบไม่มีแตกหักไม่มีแตกหักไม่มีแตกหัก แล้วก็กระจกข้างนะครับ ไม่มีเบียดนะครับ ไฟส้มๆยังอยู่นะ โป่งอะไรต่างๆยังเป็นทรงอยู่นะครับ เรามาดูคอนโซลหน้ากันนิ่งเลยนะ นิ่งเลยรอยขีดข่วนอะไรไม่มีเลยนาฬิกาอย่างยังใช้ได้นะครับปุ่มที่แบบว่าสามารถ ตั้งนาฬิกาได้ reset ได้นะฮะยังอยู่แต่จุดสำคัญคือสปริงยังใช้งานได้คือผมไม่ต้องพรรณนาอะไรมากกับตาเพชรตัวนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามีคนเริ่มเอามาแต่งกันเยอะ เอามาเล่นเอามาแบบว่าเอามาย้อนอดีตกันเยอะมากนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะแต่ว่าพอเห็นรถคันนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ย ภายในเนี้ยบสีเนี่ย คนอื่นชอบหรือไม่ชอบไม่รู้แต่ผมดันชอบสีนี้มาก เป็นรถที่ อยากเอาไปขับกลับบ้านแต่ไม่กล้า ไม่ใช่เพราะว่ากลัวจะพังหรือกลัวจะดับนะแต่ว่ารถเขาสะอาดเกินผมกลัวว่าขับไปแล้วจะเปื้อน โอเคเราก็มาดูช่องแอร์กันนะช่องแอร์ไม่มีแตกหักเลยนะครับแล้วก็ฝั่งนู้นก็เหมือนกันไม่มีแตกหัก นะฮะลิ้นชักเนี่ยนะครับยังอยู่ครบเป๊ะ ผ้ากำมะหยี่อะไรต่างๆอยู่ครบหมดโซนแอร์เนี่ยสภาพก็ดี ปุ่มอะไรต่างๆตัวอักษรรูปอะไรต่างๆยังไม่มีถลอกเลย ยังไม่มีความหนืดนะครับยังไม่มีความหนืดปุ่มเป๊ะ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 วิทยุก็ยังเป็นเทปอยู่นะเฮ้ยถือว่าคลาสสิกใช้ได้เลยนะนี่ ก็อย่าไปเปลี่ยนดังใช้งานได้ปกติพวงมาลัยเนี่ยอาจจะมีตำหนิบ้างช่วงนี้นะครับจะมีตำหนิบ้างช่วงนี้ นะครับแต่ว่ายังดำเมี่ยมอยู่นะช่องใส่เหรียญนะครับช่องแอร์ไม่มีแตกหักเลยนะครับหน้าปัดสวยมากนะ แล้วก็ที่จุดบุหรี่แล้วก็ที่เขี่ยบุหรี่อยู่ครบช่องใส่ของช่องใส่แก้วอะไรต่างๆครบหมดนะครับที่วางของไฟยังเปิดได้นะครับหัวเกียร์อะไรสภาพดีสภาพดีมากลูกค้าผมที่เอารถคันนี้มาขายให้เนี่ย เขาเอามา turn กับ Ford Ranger ผมไปอีกวันหนึ่งลูกค้าอีกคนนึงเขาว่าอยากได้พอดีเลยนะครับแต่ว่าเราขายไปแล้วก็เลยเสนออีกคันให้167ตอนนี้กำลังคุยกันอยู่ลูกค้าเนี่ยเขาได้มาจากคนที่เขารักษารถแล้วลูกค้าผมเนี่ยดันเป็นคนรักษารถเหมือนกันรถก็เลยอยู่ในสภาพดีแบบนี้ ก็ใครที่บอกว่าพี่ครับผมแม่ง งบน้อยจริงๆว่ะ นะอยากได้รถไปใช้สักคันเนี่ย มาเอาคันนี้ไปเหอะ
มาเอาคันนี้ไปเหอะ
คันนี้เป็นที่สุดของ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 ที่สุดตาเพชรเลย นะครับแผงประตูเนี่ยคุณเห็นไหมสภาพสะอาดมากหนังข้างบนไม่มีรอยขีดข่วนมือเปิดประตูเนี่ยโครเมียมไม่ลอกนะแผงประตูกำมะหยี่เนี่ยยังอยู่ครบไม่มีหลุดออกมาเลยขอบไม่มีหลุดเลย แล้วก็นวมๆกับที่จับเนี่ยไม่มีขาดไล่ลงมาที่ใส่ของเนี่ยไม่มีแห้งกรังเลยแล้วก็กำมะหยี่ด้านล่างเนี่ยยังสภาพดีไม่มีขนหลุดไฟเนี่ยยังเป็นโทนไฟเดิมสีส้มกรอบไฟไม่มีแตก นะครับลำโพงเนี่ยไม่มีแตกหัก คุณอยากจะมีรถเก๋งสักคันแต่คุณก็มีความกังวลเรื่องรถเก่าคันนี้คุณไม่ต้องกังวลคันนี้คือรถที่ใช้งานได้จริงและผมสนับสนุนให้ทุกคนมาเอาไปใครที่อยากมีรถไปใช้เนี่ยใครที่แบบว่าหารถคันแรกของตัวเองเนี่ย นะครับคุณมาเอาไปเลย
เอาไปเลย เอาไป เอาไป เอาไปได้เลย
นะคันนี้ออกต่างจังหวัดได้ผมมั่นใจคันนี้ใช้ชีวิตประจำวันได้ นะคันนี้ผมเชียร์แม่งเต็มที่เลย เชิงบันไดเนี่ยพลาสติกเนี่ยไม่มีแตกหักเลย หนังกลับอะไรต่างๆยังอยู่ครบเป๊ะหมดสภาพเบาะเนี่ยสวยมากไม่มีขาดปีกเปิกไม่ล้มแน่นมากแน่นมาก นะครับแน่นมากอาจจะเป็นเพราะว่ารถของเจ้านายเก่าเขาเนี่ยนั่งหลังอย่างเดียวเขาเป็นคนโสดด้วยลูกค้าผมคนนี้แล้วคุณดูผ้ายางดิดำเมี่ยมโดยที่ไม่ได้ลงน้ำยาแม้กระทั่งที่เล่นยิมนาสติกอะไรอย่างเงี้ยก็ยังอยู่ก็บ้าแล้วตรงนี้เป็นที่จับเวลาคุณนั่งนะฮะ แล้วก็ตรงนี้บังแดดนะครับกระจกไม่มีแตกหักสภาพยังดีอยู่แม้กระทั่งร่องอะไรต่างๆยังอยู่ครบเป๊ะหมดนะฮะ เบรกมือจับไปหนังยังไม่หลุดนะ แล้วก็มีตรงนี้ฟรีฟังก์ชันอะไรต่างๆเนี่ยที่ใส่เหรียญใส่ของอะไรต่างๆยังครบเป๊ะ ขอให้คนที่จำเป็นต้องใช้รถเนี่ยมาได้ไปเหอะว่ะ เบาะหลังเนี่ย สภาพดีก็เหมือนเดิมนะครับไม่มีขาดเลยปีกเปิกอะไรไม่มีล้มนั่งสบายนะทุกคน ถึงแม้ว่าจะเป็นรถที่ ยุคเก่านะครับแต่ว่า คุณครับสภาพแบบนี้หายากมาก แล้วสำหรับบางคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยรถเก่าแต่สำหรับบางคนคือคุณค่าทางจิตใจของเขาสำหรับบางคนเขาอาจจะมีเงินเยอะเป็นเจ้าของธุรกิจ แต่เขาชอบแบบนี้อ่ะ เขาเป็นคนที่ไลฟ์สไตล์ชอบแบบนี้ก็เยอะแยะโอเคครับแล้วก็ อันนี้ไม่ห้อยนะครับนะที่เขี่ยบุหรี่ นะครับ ผ้ายางอะไรเดิมๆเดิมๆเดิมๆหมดคลีนมากลำโพงอะไรข้างหลังเนี่ยอยู่ครบเป๊ะหมดเลยแผงประตูเนี่ยสภาพดีมากรอยขีดข่วนไม่มีโครเมียมตรงมือเปิดไม่ลอก พลาสติกไม่แตกนะนวมกับมือจับเนี่ยไม่มีรอยขีดข่วนเลย โทนไฟยังสีเดิมๆอยู่ไฟสีส้ม แล้วก็กรอบเดิมไม่มีแตกเชิงบันไดยังอยู่ครบเป๊ะ สะอาดมาก พลาสติกอะไรยังไม่มีรอยเลยนะ อันนี้ล้ออะไหล่อยู่ด้านล่างนะครับล้อเดิมจะเป็นซีๆแบบนี้ นะครับรอยอาร์คอยู่ครบหมด เอาจริงๆแทบจะทุกคันเลยเวลาเจอรถถูกและดีเนี่ย หรือผ่อนถูกหรือเวลารถที่มีโปรโมชั่นที่พี่พันจัดให้เนี่ย ผมเนี่ยอยากให้ลูกค้าที่จำเป็นจริงๆได้ซื้อไปถ้าเราเจอคนที่ ไม่เคยมีรถเลยใช้รถ เก็บเงินมาซื้อรถแล้วก็กำลังมองหารถคันแรกแล้วเจอเขาได้เจอผู้ใช้จริงๆเนี่ยผมจะรู้สึกว่าผมแม่งโคตรประสบความสำเร็จ เครื่องเกียร์อย่างที่ผมได้ลองเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลย นะครับแม้ว่า body จะเก็บสีมาใหม่เนี่ย นะแต่ว่าการใช้งานอะไรเนี่ยยังปกติอยู่โดยเฉพาะภายในเนี่ย ภายในนี้เดิมๆเลยนะครับแทบไม่ได้อะไรเลยภายในเนี่ยเดิมรถปีขนาดนี้คุณดูดิคอนโซลหน้าอะไรต่างๆอะไรเงี้ย ยังอยู่ครบหมดนะครับ แผงประตูนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยขีดข่วนเลยสักนิดเดียวสักนิดเดียว นะ ไม่มีแตกหักอันเนี้ย เปิดฝาถังน้ำมันเปิดฝาท้ายยังอยู่ครบหมด เชิงบันไดอะไรยังไม่มีแตกหักพลาสติกอาจจะมีริ้วรอยแถวๆนี้ อันนี้เบาะด้านนี้ไม่มีรอยขาดเลยนะครับนะอันนี้เป็นตำหนิของเขาที่หลุดออกมานะครับมีตำหนิตรงนี้นะครับมีขาดแค่ตรงนี้ เรามาดูกันรอยอาร์ค ต่างๆอยู่ครบหมดเป๊ะเลยนะครับ อะไรเดิมๆหมดจะมีเครื่องที่เปลี่ยนมานะครับที่ไม่ใช่ของเขานะครับอันนี้ไม่ใช่เครื่องเดิมของเขาแต่ว่าเป็นตระกูลเดียวกันพลาสติกอยู่ครบหมดไม่มีแตกหัก อันนี้เป็นเครื่อง 2002 นะครับซึ่งไม่ใช่เครื่องเดิมของเขานะครับ สำหรับคันนี้เนี่ยจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับผมว่าทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าราคาถูกมากนะครับราคาอยู่ที่ 67,000 บาทเท่านั้น 67,000 นะครับใครสนใจเนี่ยโทรมาเลย 0815198985 พี่พันธ์ดีพรรณรัตน์ 1999 0813142568 K.อมรรัตน์ Line ID @wgy0880d อย่าลืมเติม @ ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพรรณรัตน์นะครับ ครอบครัวเริ่มมีสมาชิกเยอะขึ้น ลูกๆคุณเริ่มโตแล้วนะครับแล้วก็การใช้รถเนี่ยจะสะดวกกับคุณมาก เราอาจจะมีเงินไม่เยอะอย่างที่บอกไปหลายครั้งแล้วแต่เราจำเป็นต้องใช้รถก็มาเอาคันนี้ไปนะครับมาลองขับได้นะครับที่รามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม PT นะครับทุกคน ลองดูแล้วกันนะครับว่าถ้าเงินพร้อมก็มาเอาไปลองดูว่ามีเงินเก็บเท่าไหร่แต่ถ้าคุณต้องใช้เงินทั้งชีวิตซึ่งทำให้ครอบครัวคุณลำบากอย่างเช่นไปเอาค่าเทอมลูกมาเงี้ย มันก็ไม่ใช่เรื่องก็พร้อมก็มาเอาแล้วกันประมาณนี้วันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ